สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ วันนี้ก็อยู่ที่สนามบอดินหนองจอกนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงเพราะว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ วันนี้ก็มา training ครับ เป็นพี่จิตกับพี่อาร์ตนะครับที่เข้าคอร์สไว้ มาขี่ Motocross เป็นเข้าคอร์สจริงจังครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ขี่ Enduro วันนี้เป็นครั้งที่ ห้า แล้วครับ ก็สี่ครั้งที่ผ่านมานะครับได้ปูพื้นฐานทักษะไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินต่างๆ กระโดดเนินจากลูกเล็กไปจนลูกใหญ่นะครับ ปานกลางจะไม่ใหญ่มากที่สนามนี้ แล้วก็เมื่อครั้งที่ สาม กับครั้งที่ สี่ ก็ได้ขยับ step เป็นเนินเนินขาด ที่มีความไกลนะครับ ลูกส่งกับลูกรับมีความไกลมากขึ้น วันนี้ก็เป็นครั้งที่ ห้า นะครับ ถือว่าเราโดดได้ตามเป้าและที่สนามบอดินหนองจอกก็เก็บได้หมดทุกเนินแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนเป็นภาคพื้นดินที่เพิ่มเติมจากเดิม แล้วก็ให้ทบทวนการกระโดดเนินจาก สี่ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยววันนี้ติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรตามไปชมกันกับ SEVENONE ONLINE ครับ
Heat ที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ให้ warm up โดยการฝึกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ฝึก skill จัดท่าต่างๆ การใช้เกียร์นะครับ ลายนี้ก็เป็นลายที่ผมวางลายขึ้นมาใหม่ ได้ทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ทั้งการจัดท่าในพื้นที่ที่เป็นหลุมเป็น bump นะครับอาร์ตเล็งล้อหน้าให้ตรงครับ เล็งล้อหน้าตรง เปิดคันเร่ง รอบนี้เป็น heat ที่สองครับ หลังจากที่ให้ warm up ไปแล้วนะครับ รอบนี้เพิ่มลายครับ มีลายที่ลงเขาแล้วก็ขึ้นเขาฝึกการใช้เบรกการจัดท่า โอเค เล็งล้อหน้าให้ตรงครับ เกียร์สองเกียร์สองอ่า เกียร์สูงไป โอ้โห สไลด์สวยงามมาก เสียดายดับ ต้องคุมคันเร่งดีๆ แล้วก็เกียร์แบบทันหน่อยใช้ได้นะครับ โอเคครับ นี่เป็นลายใหม่แล้ว นี่มีบางวัดมาขี่เพิ่มด้วย อ่า พี่อาร์ตนะครับ วันนี้ ดวงไม่ดีครับ เบรกหลังแตกก็เลยขี่ประคองไป ทบทวน basic นะครับ พี่เก๋ เซอร์โล เซอร์โลแท้เลยครับ มีสองเลนนะครับ ใครจะขึ้น เนินก็ได้ จะออกทางตรงก็ได้ครับ พี่อาร์ตจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีเบรกหลังครับ
สำหรับการ training วันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ขี่กันไปประมาณ สามถึงสี่ heat นะครับ แล้วก็วันนี้เราเจอปัญหาคือรถของพี่อาร์ต เบรกหลังแตกนะครับ สายสายเบรกหลังที่ไปเปลี่ยนมารัดไม่แน่นก็เลยไปโดนกับท่อทำให้สายเบรกหลังขาด เลยไม่มีเบรกหลังใช้นะครับ ต้องขี่ทบทวน basic ไปก็เลยทำให้ขี่ได้ไม่เต็มที่ ส่วนพี่จิวันนี้ก็ค่อนข้างจะ top form นิดนึงเพราะว่าออกกำลังกายมาเพิ่มเติมนะครับทำให้ขี่ได้ ระยะเวลานานมากขึ้นต่อหนึ่ง heat แล้วก็ ได้ basic ทักษะการเลี้ยวจากการทบทวนในยกที่หนึ่ง ไปขี่ในสนามใหญ่ในยกหลังทำให้กระโดดได้เนียนมากขึ้น เพราะว่าการใช้คันเร่งออกจากโค้งดีมากขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะมาฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ ผมแนะนำให้มาขี่ ทุกอาทิตย์นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งวันเพื่อเป็นการทบทวนที่เรา train กันไป ตั้งแต่ basic การโดดเนินต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอสนามลึกแคร์ปาร์ค เปิดเมื่อไหร่ก็จะ มาลงอีกหนึ่งคอร์สเป็นการโดดสนามใหญ่จริงๆสำหรับ Motocross แท้ๆนะครับ ยังไงก็คอยติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อสนามใหญ่เปิดนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และ ติดตามกันว่าจะมีนักเรียนคนไหนมาใหม่อีกนะครับ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีนักเรียนที่ถอยรถใหม่มามาเข้าคอร์สนะครับ เดี๋ยวติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ